ทำไมชีวิตเราถึงได้วนอยู่กับการไถฟีดมือถือ ทั้งๆที่รู้ว่ามีงานกองอยู่เต็มโต๊ะ มีเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่ต้องทำ ถ้าคุณกำลังพยักหน้าอยู่ ผมจะบอกว่า คุณไม่ได้ขี้เกียจหรอกครับ
Develian Podcast Beyond the Surface เพราะชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian เพื่อนๆ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่าทำไมชีวิตเราถึงได้วนอยู่กับการไถฟีดมือถือ กดดูแจ้งเตือน หรือติดกับความสุขเล็กๆ ชั่วคราว ที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย ทั้งๆที่รู้ว่ามีงานกองอยู่เต็มโต๊ะ มีเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่ต้องทำแต่สุดท้ายเราก็ยังเลือกที่จะทำเรื่องไร้สาระอยู่ดี ถ้าคุณกำลังพยักหน้าอยู่ ผมจะบอกว่า คุณไม่ได้ขี้เกียจหรอกครับ แต่คุณกำลังเผชิญหน้ากับกับดักทางเคมีที่โคตรซับซ้อนของสมองเราเอง นั่นก็คือการถูกควบคุมโดยสารที่เรียกว่าโดปามีน วันนี้เราจะมาเจาะลึกว่าโดปามีนมันทำงานกับเราอย่างไร ทำไมเราถึงเสพติดมัน และที่สำคัญที่สุด เราจะทำ Dopamine Detox เพื่อรีเซ็ตสมองให้กลับมาโฟกัส กับความสำเร็จระยะยาวได้ยังไงบ้าง Part หนึ่ง โดปามีนคืออะไร ยาเสพติดที่สมองเราผลิตเอง ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าโดปามีนเนี่ยไม่ใช่ฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่เป็นแรงจูงใจ หรือเป็นรางวัลให้สมองเราทำอะไรบางอย่างต่อไป ลองคิดภาพตามนะครับ เวลาที่คุณได้กินอาหารอร่อยๆ ได้รับการกดไลค์ ได้เห็นแจ้งเตือนใหม่ๆ หรือแม้แต่แค่การคาดหวังจะได้ทำสิ่งเหล่านั้น สมองจะหลั่งโดปามีนออกมาอย่างรวดเร็ว ไอสารตัวนี้แหละครับที่บอกสมองคุณว่าทำอีกนะ สิ่งนี้มันดีทำอีก มันคือระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เอาชีวิตรอด เพราะในอดีตโดปามีนจะหลั่งเมื่อเราเจออาหาร หรือเจอสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอด แต่ในโลกยุคใหม่ โดปามีนมันถูกกระตุ้นง่ายเกินไปครับ แค่ปลดล็อกมือถือ เลื่อนฟีด หรือกดดูวิดีโอตลก สิบห้า วินาที โดปามีนก็จะถูกปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องทำให้สมองเราติดกับดักนี้ เราเสพติดความสุขที่มาเร็ว จนเบื่อหน่ายกับความสุขที่ต้องใช้เวลานานในการสร้าง Part สอง ผลกระทบเมื่อโดปามีน overload เมื่อสมองเราได้โดปามีนในปริมาณที่สูงและรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่า dopamine overload ขึ้นมาครับ เปรียบเหมือนกับเราได้กินของหวานสุดๆ ทุกวัน จนวันหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าอาหารจานหลักที่ดีต่อสุขภาพมันจืดชืดไปหมดแล้ว ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ขาดแรงจูงใจในการทำงานยาก สมองจะตีความว่าการทำงานที่ต้องใช้ความพยายามสูง และให้รางวัลช้า เช่นการอ่านหนังสือ การทำโปรเจกต์ที่ท้าทาย ว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่อและไม่คุ้มค่า เพราะมันเทียบไม่ได้กับความสุขที่ได้จากการดูวิดีโอ สิบห้า วินาที สมาธิสั้น เราจะไม่สามารถจดจ่ออยู่กับอะไรได้นานๆ เพราะสมองเริ่มคาดหวังรางวัล หรือสิ่งใหม่ๆ ในทุกๆ หนึ่งถึงสอง นาที ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงอย่างน่าหายใจ ความรู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะเชื่อมต่อกับคนทั้งโลกในโซเชียลมีเดีย แต่ความสุขที่ได้จากการไลค์มันเป็นความสุขปลอมๆ และฉาบฉวยทำให้สุดท้ายเราก็ยังรู้สึกว่างเปล่า และโดดเดี่ยวอยู่ดีครับ Part ทรี The Dopamine Detox วิธีรีเซ็ตสมองให้กลับมาเก่ง ถึงเวลาที่เราจะต้องรีเซ็ตสมองกันแล้วครับ การทำ dopamine detox ไม่ใช่การเลิกใช้มือถือไปเลยนะครับ แต่เป็นการปรับระดับความไวของสมองต่อโดปามีน ให้เรากลับมาหาความสุขจากสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นได้อีกครั้ง ผมมี สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปลองทำได้เลยครับ กำหนดเขตปลอดโดปามีน หรือ The Dopamine Fasting Zone กำหนดช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน ที่คุณจะงดกิจกรรมกระตุ้นโดปามีนทุกชนิด เช่น ห้ามดูมือถือ ห้ามเช็คอีเมล ห้ามดูทีวี ในช่วงเวลานี้ให้ทำกิจกรรมที่น่าเบื่อ หรือให้รางวัลช้าแทน เช่น นั่งสมาธิ อ่านหนังสือที่ไม่เกี่ยวกับงาน เขียนบันทึก หรือแม้แต่แค่จดจ่ออยู่กับการหายใจ มันจะช่วยให้สมองคุณได้พักและปรับตัว ตัดช่องทางการดับโดปามีนแบบ passive ปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด อันนี้สำคัญโคตรๆนะครับ การแจ้งเตือนคือตัวกระตุ้นโดปามีนชั้นดี ปิดเสียง ปิดการสั่นของแอปที่ไม่จำเป็นให้หมด เปลี่ยนการใช้โซเชียลมีเดีย ใช้โซเชียลมีเดียเฉพาะเมื่อมีเป้าหมายชัดเจนเท่านั้น เช่น ค้นหาข้อมูล ไม่ใช่การเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย แทนที่ด้วยความสุขระยะยาว the long term rewards พยายามหาความสุขจากการทำงานที่ต้องใช้ความพยายาม เช่นการฝึกษาทักษะใหม่ๆ การออกกำลังกาย การทำโปรเจกต์ที่ท้าทาย เมื่อคุณทำกิจกรรมที่ยากสำเร็จ โดปามีนที่หลั่งออกมานั้น จะมีความสุขที่ลึกซึ้ง และยั่งยืนกว่าความสุขจากการกดไลค์แน่นอนครับ ให้รางวัลตัวเองอย่างมีสติ คุณไม่ได้ต้องงดโดปามีนตลอดเวลานะครับ แต่ให้เปลี่ยนมาใช้มันเป็นรางวัล เช่น ทำงานยากๆให้เสร็จ สอง ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยให้รางวัลตัวเองด้วยการดูคลิปที่ชอบ สิบ นาที มันจะช่วยให้สมองเชื่อมโยงความสุข เข้ากับการทำงานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ บทสรุป คุณสามารถควบคุมตัวเองได้ เพื่อนๆครับ พลังของโดปามีนเป็นเหมือนดาบสองมีด มันสามารถเป็นได้ทั้งแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุด และเป็นกับดักที่ทำให้ชีวิตเราหยุดนิ่งได้เช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียการควบคุม จงจำไว้ว่าคุณสามารถรีเซ็ตสมองของคุณได้ การทำ Dopamine Detox เป็นการฝึกสมองให้กลับมาโฟกัสกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการพัฒนาตัวเอง และความสุขที่เกิดจากการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้ผลอย่างไร อย่าลืมกลับมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Develian